เมื่อพระเอกกับฮาคุโอะได้กินข้าวจนอิ่มเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องเอาจานไปล้าง แต่ทั้งสองได้มองตากัน และได้ท้าดวลเกมกัน หากใครแพ้ต้องเอาจานไปล้าง ฮาคุโอะจึงท้าให้พระเอกทำท่าโยคะ พระเอกก็ทำท่าโยคะโชว์และดูท่าว่าจะทรงตัวได้เป็นอย่างดี ฮาคุโอะจึงได้เข้าไปก่อกวนพระเอก นี่มันนอกเกมชัดๆ ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่กวนนี่ แล้วพระเอกก็ล้มไม่เป็นท่า พระเอกก็โวยวาย เล่นมารบกวนแบบนี้ก็เสียสมาธิหมดสิ ฮาคุโอะก็ตอบ อ้าวก็นั่นมันปัญหาของนายนี่ ต่อจากนั้นฮาคุโอะก็ได้โชว์ท่าโยคะ ให้พระเอกดูว่าของแท้มันเป็นยังไง นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งของการ์ดตัวละครฮาคุโอะจากเกม Crazy Ones ซึ่งเป็นการ์ดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มีชื่อการ์ดว่าเมื่อลูกพีชสุกงอม เป็นการ์ดสายโจมตี ความสามารถของการ์ดคือสร้าง damage หนัก 180% โดยไม่สนค่า DEX ของศัตรู ส่งผลให้ศัตรูติดเลือดออก และเมื่อเริ่มต้น turn เป็นเวลา 3 turn จะลด damage โดยตรงของศัตรูลง 40%เป็นเวลา 1 turn สนใจเล่นเกมสามารถโหลดเกมโดยกดที่หน้า bio ของช่องได้เลย